สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาเยี่ยมชมสวนคุณกมลทิพย์นะคะ หรือคุณบิ๋มเนาะอันนี้คือต้นฝรั่ง
ค่ะ สุยมี่ค่ะ
อะไรคะสุยมี่
สุยมี่ค่ะ
กี่วันแล้วคะ
เกือบเดือนแล้วค่ะ
เกือบเดือนละ
ใช่ เกือบเดือน
ดูแลยังไงบ้างเอ่ย
ก็
เห็นสังเกตยกล่องนะคะยกเมื่อก่อนตรงนี้เป็นท้องนาใช่ไหมเอ่ย
ใช่ใช่ค่ะเป็นท้องนา
แล้วก็ยกร่องขึ้นมาเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ปลูกเลย
ใช่ <laughs> ใช่
กล้าหาญชาญชัยมากเนาะ โดยปกติเนี่ยถ้าเกิดยกร่องขึ้นมาเนี่ยจะทำให้ออกซิเจนน่ะที่พืชจะได้รับอะค่ะ
ปลูกเลย
ต่ำอัตราการรอดก็จะ ไม่สูงสักเท่าไหร่นะคะแต่ว่าเนื่องจากว่าคุณบิ๋มใช้อะไรเอ่ยผลิตภัณฑ์
RD 2551ตัวเนี้ยค่ะ ของดรกร สุขเกษมค่ะ
อัตราการรอดเป็นยังไงคะ
ก็ ก็รอดเยอะ เปอร์เซ็นต์การตายก็มีน้อยค่ะ
เท่าไหร่คะปลูกเท่าไหร่เอ่ย
ก็ สุยมี่นี่100กิมจูนี่200
ค่ะ
ก็เป็น300
สูญเสียไปเท่าไหร่
ก็ไม่ถึง10ต้นนะคะ
ไม่ถึง10ต้นอ๋อ 100
ใช่ค่ะ ถ้ารวมๆระยะสุยมี่กับกิมจูเนี่ย ก็ไม่ถึง10ต้น
ก็คือปลูก200ต้นโดยประมาณ
ใช่ค่ะ ใช่
ก็คือเสียไม่ถึง10ต้น
ใช่ ใช่ใช่ ก็ไม่เสีย
วันนี้เรามาบินโดรนนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เห็นเนี่ยเดี๋ยวกล้องลองซูมดูนะคะว่าต้นเขาเจริญเติบโตไปถึงไหนแล้วเนาะ
อันนี้ยังไม่ถึงเดือนนะคะ แล้วก็มีดอก แต่ดอกเราต้องเด็ดทิ้ง เราก็ไม่ได้เอาไว้อะค่ะ
ว้าวเฮ็ดหยังกันน่ะนี่
แต่ต้องเด็ดทิ้ง อ๋อไม่ได้
อ้าวพี่ติ๊กมาดู
ปลูกหยังกัน
มาดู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 
โอ้โห คือเป็นตะบักหยังมานี่หยังอะปลูกหยังกันนี่
ฝรั่งจ้าฝรั่งสุยมี่
โอ้ปลูกบักซีดาได้จักเดือนคะนี่บักซีดาได้จักเดือนเนี่ย
อันนี้สุยมี่ยังไม่ถึงเดือนเลยค่ะ
ยังบ่ถึงเดือนมีป้าโถดอก
ใช่ ใช่ใช่
คือดอกคือหลายแท้
ใช่
ปลูกบักซีดาพันธุ์หยังนี่
อันนี้สุยมี่ค่ะ
สุยมียังคือจะเป็นจังซี่เนาะ บ่เคยได้ยินพันธุ์สุยมีบัดนี้โอ้
ฝรั่งฝรั่ง ฝรั่งไส้ขาว ฝรั่งไส้ขาว
โอ
ออกดอ้กแล้วค่ะ นี่
อันนี้คือเฮามาเบิ่งบักซีดาฝรั่งแม่นบ่ค่ะบักฝรั่ง
ใช่ ใช่ค่ะ อันนี้ปลูกยังไม่ถึงเดือน
โอ้ยังบ่ได้จักมันได้จักหมื่นก็
มีดอก อีกอาทิตย์หนึ่งครบเดือนค่ะ
อาทิตย์หนึ่งครบเดือน
ใช่ใช่
โอ้โหบ่ได้ใส่อย่างอื่นผสมเลยบ่ค่ะ
ไม่ได้ใช้อะไรเลยค่ะ ใช้ RD 2551
ตัวเดียว
ฉีดใช่ค่ะ ฉีดพ่นทุก7วัน แต่ว่าด็อกเตอร์จะเอาบินมา เอ้ย จะเอาโดรนมาบินให้ทุก 15วัน
อ๋อใส่โดรนบิน
ใช่ แล้วเราก็ฉีดของเราด้วย
อันนี้มันเป็นหน้าบ่ค่ะนี่
เมื่อก่อนมันเป็นท้องนาค่ะพี่
อ๋อ
ใช่
เป็นท้องนาคือมันยกล่องขึ้นจังซี่
ก็น้ำมันท่วม แล้วก็เลยยกล่อง
อ๋อน้ำท่วมปกติแล้วจริงๆแล้วเฮาเฮ็ดนาแล้วสิมาเฮ็ดแบบนี้เลยตายแน่นอนได้ปลูกบักซีดาแบบนี้อยู่บ้านข่อยบ่เคยมีหรอกเจ้าเบิ่งมาเบิ่งบ้านข่อยบ่เคยมีแบบนี้เฮาไถเฮาเฮ็ดนาแล้วมันต้องมาไถกบดินก่อนมันถึงสิปลูกได้เด้แบบนี้บักซีดานี่
ก็ ไม่กบก็
ปลูกแบบนี้เลยโอ้
ใช่ค่ะ ก็ปลูกแบบนี้เลย ก็รอด
บ่มีสวนข้างๆนี่เขามีบ่ปลูกแบบนี้นี่
<laughs> ไม่มีค่ะก็รอด
บ่มีมีแต่สวนนี่สวนเดียว
ใช่แล้วก็ไม่ได้ใช้อะไรช่วยเลย
ปาโธ มาเบิ่งเกษตรกรมาเบิ่งสวน บักซิดาค่ะ ตอนนี้เฮาอยู่หม่องนี้ตั้งอยู่หม่องใดค่ะ
อำเภอตอนน้ำอ่างอำเภอตอนค่ะ
อ๋ออำเภอตอนน้ำอ่างจังหวัดอุตรดิตถ์
ใช่ค่ะใช่
สาวอุบลได้มาเบิงสาวอุตรดิตถ์ปลูกบักซิดา เขาเฮ็ดนาแล้ว แต่ว่าเขาบ่ได้ยกร่องเฮ็ดคือบ้านเฮาแต่ว่าจริง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ๆ แล้วน่ะสาวอุบลปลูกเฮ็ดนาแล้วต้องไถกบดินก่อนถึงจะได้ยกร่องแบบนี้ อันนี้มีสาวอุตรดิตถ์เฮ็ดแบบนี้ท่านผู้ชมมาเบิ่งมาเบิ่งอันนี้คือเป็นสวนตัวอย่างบ่มีผู้ใดเฮ็ดแบบนี้เลยเนี่ย
มันก็รอดนะคะแต่มันก็รอด
อ๋อ ขนาดได้อีก15มื้อก็ประมาณ ตอนนี้ก็คือ บักซีดานี่เฮาได้25วัน
<laughs> ใช่ค่ะ
แม่นบ่25มื้อเนาะ
ใช่ค่ะ
ยังออกดอกแล้วเนี่ยตอนนี้น่ะ
ใช่ออกดอก เกือบทุกต้นเลยค่ะ แต่เราต้องเด็ดทิ้งมันไม่สามารถเอาไว้ได้ไม่งั้นต้นมันจะโทรม
ทั้งเบิดนี่จักต้นคะเนี่ยปลูกบักซีดา
300ต้นค่ะ
300ต้น
กิมจู200สุยมี่100
กิมจูกับสวยมีว่าบ่เคยได้ยินบ่ตั้งแต่เกิดมายังบ่เคยว่าได้ยินว่ากิมจูแต่เคยแต่แบบว่า
ใช่
พันธุ์โน่นพันธุ์นี่จักบ้านนอกข่อยบ่เคยมีแบบนี้แหม <laughs> ท่านผู้ชมนะบ่ติดตามเบิ่งเด้อว่า สาวอุตรดิตถ์เพิ่นปลูกบักซิดาบ่เพิ่นสิรอดบ่
รอดค่ะ
แต่ว่าเพิ่นใส่โดรน
<laughs> ทุก15วัน
15มื้อเพิ่นใส่โดรนมาติดตามเบิ่งว่าโดรนเพิ่นจะเป็นแบบใดแต่ว่าอยู่บ้านโน้นนั่นใส่เป้ทั้ง20ลิตร
ใช่
แต่ว่าก็ใส่อันนี้คือบ่
ใช่ค่ะ ใช้อันนี้ค่ะ
ใส่นี่คือกันอ๋อค่ะ
500ซีซีต่อน้ำ20ลิตรค่ะ
มาเบิ่งแต่ว่าเขาบ่เคยได้ยกร่องนะบ่ได้ขุดหลุมคือปลูกคือบ้านข่อยเด้อนี่
ใช่ค่ะ มันก็รอดนะคะเนี่ย
เออ
ไม่ได้ใช้อะไรเลยไม่ได้พักหน้าดินไม่ได้อะไรเลย มันเป็นดินนาด้วยค่ะดินเหนียว
อ๋อขนาดดินหน้าเด้นี่ยังปลูกได้ซ้ำนี่ป๊าดโถเดี๋ยวข่อยสิไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้ออยู่เสาอยู่ดินอุบลบ้านข่อยมันสิปลูกได้คือสาวอุตรดิตถ์บ่
ใช่ ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะเนี่ย จะเป็นดอก
โอ้นี่คือมันเป็นดอกแล้วบ่นี่
จะเป็นดอกถ้าเราปล่อยมันก็จะเป็นอย่างนั้นเรายังไม่ได้เอาทิ้งค่ะใช่เราต้องเด็ดทิ้ง
อ๋อ อ๋อนี่ก็ขึ้นอ๋อดอก
ใช่ มันยังไม่ครบ1 เดือนเราก็เลยยังไม่ทำอะไรมันเนี่ยค่ะให้เขาเซตตัวเองก่อน
อ๋อ ปกติแล้วเคยปลูกมาก่อนอยู่บ่คะเฮ็ดสวนแบบนี้มาก่อนบ่
ไม่เคยทำอะไรเลยค่ะเป็นช่างเสริมสวยอย่างเดียว
โอ้นี่เป็นช่างเสริมสวยนี่คือแบบว่าเป็นอาชีพเสริมที่มาปลูกบักซิดา
<laughs> ก็เป็นช่างเสริมสวยอย่างเดียวไม่เคยทำไร่ทำสวนทำอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยค่ะอันนี้ครั้งแรก
ยังบ่เคยอันนี้คือเพิ่งลองปลูกของครั้งแรกเนาะ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
เดี๋ยวลองติดตามเบิ่งว่าสาวอุตรดิตถ์มาปลูกบักซิดาว่ามันสิรอดหรือบ่รอดโดยที่แบบว่า บ่ได้
ใช้อะไรช่วยเลย
บ่ได้ใส่หยังซอยเลยใส่ตัว RD 2551อย่างเดียวบ่มีอย่างอื่นผสมเลยสาวอุตรดิตถ์เพิ่นใส่15มื้อเพิ่นใส่โดรนบิน
ใช่ค่ะ ใช่
แต่ว่าสาวอุบลนี่ใส่เป้ค่ะบ่ว่าสาวอุบลบ่มีโดรนบินนะคะแต่ว่าใส่เป้นี่ทั้ง20ลิตรต่อนี้5ซีซีประหยัดแฮงไผบ่เชื่อก็ลองเบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมทั้งหลายชาวเกษตรกรแต่ว่าเฮาบ่แม่นว่าสิเฮ็ดนาอย่างเดียวใส่ได้เบิดทุกอย่างบ่ว่าหมากซีดา บักแตงโม ปลูกผักสวนครัวได้ทุกอย่าง
มะพร้าวน้ำหอมได้กระท่อมได้ค่ะใช่
น่ะเขายังปลูกเห็นบ่ สาวอุตรดิตถ์เพิ่นไปเปิดร้านเสริมสวยเพิ่นยังมาเฮ็ดอาชีพเสริมเฮาบ่อย่าหยุดเฮ็ดอย่างเดียว
<laughs>
เฮ็ดได้ทุกอย่างบ่แม่นว่าเฮาสิเป็น ร้านเสริมสวย หรือจะเฮ็ด ขายตัวอย่างอื่นเฮ็ดแบบใดก็คือเนี่ย <laughs>
ก็ได้ตัวนี้นะคะ
แต่ตัวนี้ซอยเนาะค่ะเนาะ
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้อย่างอื่นช่วยเลยตัวนี้อย่างเดียวใช่ค่ะ
ใส่ตัวนี้ตัวเดียวบ่เชื่อก็ลองเบิ่งค่ะ
ใช่
ขวดหนึ่ง500ซีซี ลองเบิ่งถ้าไผบ่เชื่อก็ จักสิว่าจังไดเด้อค่ะเด้อว่ามันสิช่วงนี้ปุ๋ยเม็ดมันก็แพงสอบหนึ่งนั่นตั้ง 1,800 แต่ว่าขวดเดียวนี่700 บาท ถ้าสองขวดขึ้นไปแฮงถูกกว่าเก่าลองเบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวมาติดตามตอนต่อไปว่าสาวอุตรดิตถ์เพิ่นปลูกบักสีดา เราต้องมาติดตามเพิ่นอีกทุก15มื้อเด้อค่ะ สาวอุตรดิตถ์มีหยังเสริมอีกบ่คะ
อ๋อไม่มีอะไรแล้วค่ะ
บ่มีสาวอุตร
ก็อยากให้ลองใช้ดู เพราะมันได้ผลจริงๆใช่ใช่ค่ะ
แบ่งปันความรู้กันเนาะว่ามันเป็นแบบใดขนาดหนูอยู่สาวอุบลก็ยังมาลองติดตามเบิ่งว่าลองใส่เบิ่งว่าของเขามันดีจริงคันแม่นบ่ดีจริงนะบ่ไหวโฆษณาแบบนี้แล้วค่ะเดี๋ยวติดตามอีก15มื้อแล้วมาเจอกันใหม่แล้วค่ะกับมักซิดาพันธุ์กิมจู
ใช่ค่ะ กิมจูอยู่ข้างหลังอันนี้ซุยมี่ค่ะ
กิมจูสวยมี่
อันนี้ซุยมี่ซุยมี่
ค่ะ สวยมี่
หรือเรียกอีกอย่างก็ฝรั่งใส่น้ำผึ้ง
อ๋อบักซิดาสายน้ำผึ้งใส่ขาวค่ะ
ไส้ขาวใช่ค่ะ
บ่เคยเฮ็ดแบบนี้เป็นร่องคือเฮาเกี่ยวข้าวแล้วปุ๊บไถกบ ปลูกเลยเนี่ย เขาต้องตีดินก่อนจริงๆแล้วต้องตีดินขุดหลุมอันนี้เขาปลูกเลยนะเฮ็ดร่องปลูกเลย ปลูกฝรั่ง สาวอุตรดิตถ์เขาก็เฮ็ดได้เด้อนี่เนาะ ว่าลองเบิ่งว่า ดินพื้นที่ของอุตรดิตถ์นี่กับอยู่บ้านนี่กับดินพื้นกับของอุบลแต่ว่าส่วนมากน่ะดินอยู่อุบลน่ะมันจะเป็นดินทราย ดินทราย อันนี้มันจะเป็นดิน เหนียวดินเหนียวคล้ายๆปนหินน่ะ ตรงนี้ ลองเบิ่งว่ามันคงแตกต่างกันว่า พื้นที่เขาถึงจะปลูกได้ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับตัวเราใช้สาร เพิ่มผลผลิต ตัว RD 2551นี่ล่ะหนูว่า มันถึงจะได้คุณภาพดีกว่ากัน เพราะว่าจริงๆแล้วอะอยู่บ้านน่ะปลูกเนี่ยใส่ปุ๋ยเม็ดแล้วเนี่ย คือ ยังไงก็แมลงอะ แมลงก็มารบกวนอยู่แล้ว พวกแมลงพวกเพลี้ยลง พวกหนอนจั่งซี้มากินแน่นอน แต่ว่าสาวอุตรดิตถ์เพิ่นปลูก เอาอยู่อะใส่ตัวเดียวเอาอยู่อะ เดี๋ยวติ๊กก็จะไปลองเบิ่งว่า อยู่บ้านอุบลน่ะปลูก พืชผักสวนครัวเหมือนกันเนี่ยว่ามันจะได้กันบ่มันต้องทดลองเนาะ ว่ามันจะได้จริงหรือบ่จริงน่ะอย่างที่เขาโฆษณาว่าเออของเขามันดีจริงนะ แล้วก็ประหยัดลดต้นทุน บ่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเพราะว่า เดี๋ยวลองเบิ่ง
วิ่งป่าดินตกสวิงกว่า เห็นไหม ตกเสา คือถ้าเป็นจุดที่เรามองไม่เห็นเนี่ยอย่างเมื่อวานเนี่ยมันอยู่ไกลเรามองไม่เห็นเรามีจุดเลย เราก็จะ จุดนี้
หายไปไหนแล้วก็หายไปเลย มีความมาสนไม่ได้เลย
วางไป
ตายแน่เลยว่ะ
ทาง
ตายแน่เลย
ขึ้นมา ทางอะไร
มีความมาเกิดอยู่คน ไม่ตายเลย มีปุ๋ยมันทำปุ๋ยเขาจะปลูกมาต่อ มีบะขามมีแบบต้นมันจะมีดีกว่า
มันเป็นมีครับ ฟ้าจุด
เอาของหนูทำไมไม่มีของเขาดูกัน
โต วิ่งทางนู้นนะครับ
มีบ้าง
วิ่งทาง
ไปซื้อที่เขา แต่ว่า
เรือไม่ของเรืออะไรเรือสิ
44 11
พี่เอก็น่าจะ11เพราะพี่เอเขาไถไม่ได้
เอาก็นายเอกบอกว่า41 2เช้าได้ตี 2ไป43 43ข้าวเทียบเท่ากับที่ที่เอามาแต่อันเนี้ยมันเทียบเท่า 44
ลอง
ไป
ช่วยเอาวัน
กลับไม่ได้ซื้อ
มันมีนาแหลมไปตรงนู้นอีกนะ
เออ
นายิ่งไปตรงนู้นอีกนะ เดี๋ยวต้อง ขึ้นเขียนแผนแล้วมัน เดี๋ยวน้ำจะไปตรงนี้อีกนะ
ทางชีวิตที่ยังเหลืออยู่ ยังต่อสู้ด้วยใจมั่นคง ผ่านมาแล้วที่เคยสับสน แต่ยังคงลุกเดินต่อไป จะทวงถามชีวิตกับใคร ตอบไม่ได้มันยังมืดมน แม้ชีวิตอับแสงสับสน แต่ยังคงมีคนที่เข้าใจ ไฟในใจ ไม่เคยมอดลง แต่ยังคง ลุกโชนมีพลัง แม้ใจเจ็บเหลือเกินต้องเดินบนเส้นทางตามความหวัง ความฝันของชีวิตเรา ทางชีวิตบนทางสายใหม่ ต้องตอบให้ได้ให้มันมั่นคง อยากให้ชีวิตพบใครสักคน เหมือนเงาตนก้าวเดินต่อไป ไฟในใจ ไม่เคยหมดลง แต่ยังคง ลุกโชนมีพลัง แม้ใจเจ็บเหลือเกินต้องเดินบนเส้นทางตามความหวัง ความฝันของชีวิตเรา ทางชีวิตบนทางสายใหม่ ต้องตอบให้ได้ให้มันมั่นคง อยากให้ชีวิตพบใครสักคน เหมือนเงาตนก้าวเดินต่อไป เหมือนเงาตนก้าวเดินต่อไป